เซ็นเซอร์วิดีโอง่ายๆใน 3 ขั้นตอนค่ะ สวัสดีค่ะ อิงคัทตัดคลิปค่ะ ในคลิปนี้นะ อิงจะมาสอนวิธีการเบลอหรือเซ็นเซอร์วิดีโอนะคะ ซึ่งเราก็เลือกได้นะว่าเราจะเบลอหรือเซ็นเซอร์เฉพาะจุด หรือว่าจะเอาทั้งวิดีโอเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น อิงจะเซ็นเซอร์ชื่อหนังสือ อันนี้ละกัน อันนี้นะคะ จะเซ็นเซอร์ชื่อหนังสือ 2 บรรทัดนี้นะ หลังจากเซ็นเซอร์แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือจะทำการเบลอไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ prop นะคะ ตัวนี้มีชื่อนะคะ ชื่อ Cruise เป็นสิงโตเนาะ สมมติว่าอิงจะเบลอหน้าตัวนี้นะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ที่พิเศษก็คือว่าเราเลือกได้เลยนะ ว่าเราอยากจะให้เซ็นเซอร์หรือเบลอเยอะแค่ไหนนะคะ และเราก็เลือกรูปทรงของการเบลอได้ด้วยนะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาในแอปแล้วนะคะ เราก็มาเลือกดูว่าเราอยากจะทำการเบลอณจุดไหน อิงจะเบลอช่วงที่อิงยกหนังสือขึ้นมาเนาะ อิงจะเบลอช่วงอิงพูดว่าหลังจากเซ็นเซอร์แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะ เวลาเราจะเพิ่มอะไรให้กับวิดีโอหลัก เพื่อเป็นการเพิ่มลูกเล่น เราต้องเพิ่ม layer ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาจิ้มที่ layer เนาะ จากนั้นเนี่ยเรามาเลือกที่ Effect แล้วก็เลื่อนเลื่อนมาจะเจอคำว่า Effect พื้นฐานอยู่นะ จิ้มเข้าไปเลย Effect พื้นฐานตัวนี้ ตัวอย่างแรกเนี่ยอิงใช้การเซ็นเซอร์หรือโมเสกเอานะคะ อิงก็มาจิ้มตรงนี้ จากนั้นเนี่ยเรามากำหนดให้แสดงนานขึ้นนะ จิ้มค้างแล้วก็ลากมาทางขวานะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้น แล้วการเซ็นเซอร์ก็จะอยู่ภายในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนั้น วิธีที่จะทำให้เซ็นเซอร์เฉพาะจุดนะคะ เราต้องย่อ อิงจะเซ็นเซอร์ชื่อหนังสือเนาะ ทีนี้ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะให้มันเซ็นเซอร์เยอะกว่านี้ทำไงดี จิ้มที่เซ็นเซอร์นะ แล้วก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้ สังเกตดูนะ ถ้าเราเลือกตัวเลขมากๆอะเซ็นเซอร์มันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ อิงเอาสักประมาณ 10 ละกันเนาะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเบลอคูสกันบ้างนะคะ หาคูส โอเค อิงจะเบลอหน้าคูสนะ วิธีทำเหมือนเดิมเลย จิ้มที่ layer แล้วก็ เลือกเอฟเฟกต์ จากนั้นเนี่ยเลือกเอฟเฟกต์พื้นฐาน แล้วก็เลือกตัวนี้การเบลอภาพนะคะ หลักการก็เหมือนกันเลยเนาะ คือความเบลอเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในกรอบสี่เหลี่ยม ถ้าเราจะเบลอจุดไหนนะ เราก็แค่ย่อกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็มาตั้งค่าได้นะ เอาแบบนี้เลยไหม หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ และอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะ ก็คือว่าเรามาเลือกรูปทรงได้นะคะ จิ้มตรงนี้ รูปทรงที่เราเลือกปัจจุบันเนี่ยมันคือ สี่เหลี่ยมเนาะ ทีนี้อิงจะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจนะ ก็จะเบลอแบบนี้เลยนะคะ ในกรณีที่เราอยากจะทำการเบลอให้เต็มหน้าจอนะคะ เลือกที่ layer เลือกเอฟเฟกต์แล้วก็เหมือนเดิม เอฟเฟกต์พื้นฐาน เบลอภาพ แล้วตรงสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยเราขยายให้เต็มหน้าจอเลย ปรับความเบลอนะคะ มาที่การตั้งค่า แล้วก็ เอาสัก 5 แค่นี้แหละ ถ้าชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ช่องอิงคัทตัดคลิปนะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ